ยืนยันนะครับใบประทวนที่ชาวนาถืออยู่แม้ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าวแต่ก็ไม่มีวันหมดอายุอย่างแน่นอนนะครับแม้สิ้นสุดโครงการรับจำนำข้าวในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ขณะนี้ชาวนาบางส่วนเตรียมหารือกับกระทรวงพาณิชย์ขอขยายเวลาการขึ้นทะเบียนและออกใบประทวนหลังสิ้นสุดโครงการเพราะมีการเก็บเกี่ยวข้าวล่าช้าชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
โครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะสิ้นสุดการรับจำนำข้าวในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ในขณะที่ชาวนาที่นำข้าวเข้าโครงการและถือใบประทวนไว้แล้ว ยังไม่ได้รับเงิน ทำให้เกิดความกังวลต่อใบประทวนที่จะหมดอายุหรือหลังสิ้นสุดโครงการ ปัญหาใบประทวนมีวันหมดอายุหรือไม่ ได้รับการยืนยันจากนายยันยงพวงราช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ว่าใบประทวนไม่มีวันหมดอายุแต่มีระยะเวลาการถ่ายถอนข้าวคืน สี่ เดือน ซึ่งไม่ได้ถือว่าเป็นวันหมดอายุของใบประทวน สอดคล้องกับที่ธกสระบุว่าใบประทวนคล้ายตราสารการเงินประเภทหนึ่ง ซึ่งหลังชาวนาได้นำข้าวไปตรวจสอบคุณภาพแล้ว จากนั้นหน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์จะเป็นฝ่ายออกใบประทวนหรือใบรับฝากสินค้า เพื่อที่ชาวนาจะนำมารับเงินจากธกส ซึ่งไม่ได้กำหนดวันหมดอายุแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามก็ได้เกิดความกังวลของเกษตรกรบางส่วนที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวล่าช้า จึงอาจไม่ทันนำข้าวมาจำนำในโครงการที่จะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถออกใบประทวนได้ ซึ่งเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ชาวนากังวล และมองว่าใบประทวนจะหมดอายุลง ดังนั้นจึงขอหารือกับกระทรวงพาณิชย์ เพื่อขยายเวลายืดหยุ่นการขึ้นทะเบียนจำนำข้าว จากเดิม สิบห้า วัน ให้ขยายเวลาออกไปอีก
ชาวนาเราเกี่ยวล่าช้าไงไม่ตรงกับวันที่กำหนดเกี่ยวข้าวมันไม่สุกเนี่ย
อืม
ก็ทำให้ยืดเวลาออกไปจึงเป็นเหตุให้ไม่สามารถที่จะออกใบประทวนได้
อ๋อ
ทางทางโรงสีนะ
ค่ะเหรอ
ครับโรงสีก็แจ้งอย่างนั้นนี้พวกเราก็จะปรึกษาหารือกันว่าจะไปพบกับคคชเนี่ย ว่ามันยังไงแน่ขั้นแรกผมบอกให้ไปพบกับ เกษตรกรว่าการขึ้นทะเบียนเนี่ย จากเดือนไหนจบเดือนไหนแต่มันจบเดือนกุมภาพันธ์นี้แต่กุมภาพันธ์นี้ชาวนาเรายังไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับถามว่าถามเกษตรว่าการออกใบประทวนเนี่ยจบจากวันที่เท่าไหร่จบวันที่เท่าไหร่ตามนโยบายก็จบวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ
อืม
ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยเคยบอกว่าเลื่อนลงเลื่อนขึ้นในภายในสิบห้าวันแต่ช่วงนี้ก็บอกว่าเดือนหนึ่งนี่ครับที่มันมีความเข้าใจผิดพลาดระหว่างโรงสีกับเกษตรนะครับ
ทั้งนี้ขั้นตอนการนำข้าวเข้าโครงการจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติและเอกสารต่างๆ ว่าเป็นชาวนาตัวจริง โดยจะมีใบรับรองเกษตรกรก่อนจะนำข้าวไปตรวจสอบคุณภาพ เพื่อกำหนดราคารับจำนำ จากนั้นโรงสีจะได้ตรวจสอบชั่งน้ำหนักดูปริมาณข้าวที่นำมาจำนำ ก่อนจะมีการออกใบประทวนให้ เพื่อที่เกษตรกรจะนำใบประทวนไปรับเงินจากธกสต่อไป ทั้งนี้การนำข้าวคนอื่นมาสวมสิทธิ์เข้าโครงการจะมีความผิดฐานฉ้อโกงได้ สำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เริ่มรับจำนำข้าวตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้ ธกส.ได้รับฝากข้าวเปลือกและออกใบประทวนไปแล้วเป็นปริมาณข้าวเกือบ สิบเอ็ด ล้านตัน เป็นมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ได้จ่ายเงินให้ชาวนาไปแล้วกว่า ห้าแสน ราย เป็นเงินกว่า หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ยังมีชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินอีกกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท สำหรับการหาเงินจ่ายให้ชาวนาในส่วนที่เหลือ รัฐบาลได้เร่งดำเนินการ ทั้งการเร่งออกพันธบัตรและตั๋วเงิน ควบคู่กับการเร่งระบายข้าว แม้อาจต้องใช้เวลา ขณะที่แม้เกิดปัญหาการจ่ายเงินล่าช้า แต่ชาวนาส่วนใหญ่ยังมั่นใจในโครงการนี้ ที่จะช่วยเพิ่มระดับรายได้ที่ดีขึ้น และหวังว่ารัฐบาลหน้าจะยังมีโครงการนี้ต่อไป ทีมข่าวเศรษฐกิจ NBT News Focus